ไลค์ในแฟนเพจเยอะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเอ้ยอย่างนี้เหรอเขาเรียกว่าเน็ตไอดอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ทำไม่คือสิ่งที่ผมอยากรู้คือ ทำไมถึงมีคนไปกดไลค์ รูปของน้องนาราเยอะมาก มันเกิดจากอะไรครับหนูไปโพสต์ไว้ที่อื่นบ้างหรือเปล่า หรือว่ายังไงฮะ หรือว่าแค่ใน Facebook อย่างเดียวหรืออะไร
อ๋ อ คือว่า แรกเริ่มเดิมทีมันเป็นอย่างนี้ค่ะพี่คือว่า หนูเนี่ยตอนแรกมี Facebook ใช่ไหมคะพอมาเป็นน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ปุ๊บก็มีเพื่อนแบบ add มาเยอะมากจนมันืเต็ม
อ ม
5,000 คน แล้วทีนี้ก็มีน้องคนนึงน่าจะชื่อ Facebook ว่าฟอฟ้าหรือว่าอะไรสักอย่างค่ะเขาก็ได้เอารูปที่หนูพนมมือแล้วก็
ครับ
เป็นรูปที่ล้อเลียนการ์ตูนข้างหลังนะคะเป็นแบบเป็นภาพเด็กนักเรียนที่เขาผูกมัดแกะค่ะแล้วหนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ารักดีแล้วเราใส่ชุดนักเรียนเหมือนเขาพอดีเราก็เลยแบบอยากลองทำตามบ้างเราก็ถ่ายรูปนั้นลงแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยหนูมีแฟนเพจเป็นของตัวเองแล้วซึ่งก็เป็นพี่ที่สนิทสร้างให้ค่ะก็ลงในเพจซึ่งเพจของหนูมีประมาณแค่
อ่าอ่า อื ม
2,000 เองนะคะตอนนั้นแต่ว่าพอน้องฟอฟ้าค่ะเขาเอาไปลงก็คนกดไลค์200,000
อืม
รูปนั้นคนกดไลค์200,000
200,000คน
ใช่
อ๋อ
พี่อุ๋ย200,000คน
ค่ะแล้วก็
โอ้โห ผมกำลังตกใจแค่
คือน้องคือตอนนั้นน้องฟอฟ้ามีคน follow เยอะมากค่ะเป็นแบบคนติดตามกดติดตามเฟซน้องใช่ค่ะ แต่ว่าหนูก็ไม่ได้รู้จักกับน้องเป็นการส่วนตัวนะคะ
เหมือนกับว่าน้องเขาแชร์รูปหนูให้แบบว่าเห็นน่ารักดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราก็จะมีเป็นเหมือนตอนนั้นมันจะมีสมาคมนิยมสาวน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เอารูปที่แบบใส่ชุดนักเรียนหรือว่าเด็กที่แบบใส่ชุดนักเรียนไปลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีรูปหนูลงไปด้วย
เออเออ
ใช่ค่ะ
สมาคมนิยมสาวน่ารักพี่อุ๋ยเป็นหนึ่งในสมาชิกแฟนเพจนี้ปะครับ
อ๋อไม่ครับ
อ๋อไม่ได้
ครับ
ไม่ได้เป็นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับไม่ใช่อะไรนะครับอายเขาไม่น่ากดไลค์แต่มันขึ้นครับ
อ๋อ
โอ้ย
ไม่แต่ว่าเมื่อกี้ในระหว่างที่คุยกับน้องนาราไปเนี่ยเราก็เห็นคลิปน้องทำคีโยมีหรืออะไรก็ตาม
มีคลิปครับผม
ก็ไม่แปลกนะพี่อุ๋ย
อ๋อ
ครับผม
นะที่น้องจะมีคนกดไลค์ขนาด
ครับหน้าตาน่ารักนะครับ
ใช่ไหม
ครับผมกุ๊กกิ๊กไวหวานซันยังอโนเนะนะครับ
ไม่ได้น้ำเพลง
อ๋อไม่ใช่ครับอ๋อครับ
เอาอย่างนี้แนะนำหน่อยสิน้องนาราว่าถ้าเกิด
ครับ
ค่ะ
ว่าวันหนึ่งใครก็ตามที่แบบว่าตอนนี้อยู่ในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยวันหนึ่งมีความฝัน
ครับ ครับ
เราไม่รู้หรอกว่าเน็ตไอดอลจะเป็นความฝันของเด็กหรือเปล่า
ครับ
ถ้าเกิดว่าน้องเรามีความฝันว่าเอ้ยอยากจะเป็นเน็ตไอดอลบ้างเนี่ยเราต้องทำตัวยังไงบ้างครับเราถึงจะได้แบบมีคนกดไลค์ถึง200,000เอา10,000พอเลย
อ๋อ
<laughs> 10,000ก็พอแล้วประมาณนี้
จริงจริงๆแล้วหนูว่าเป็นตัวของตัวเองค่ะน่าจะดีที่สุด จริงค่ะ
อืม น้องเขาบอกเป็นตัวของตัวเองถ้าอย่างนี้เราน่าจะได้ dislike แทนนะพี่แต่
เพราะว่า เห็นแบบ มัน คะอะไรนะคะ
ถ้าเป็นตัวของตัวเอง
ไม่น้องนาราพี่อุ๋ยก็เลยจะบอกว่าหนูบอกว่าเป็นตัวของตัวเองใช่ป่ะ
ครับผม
พี่อุ๋ยก็เลยบอกว่าถ้าเราสองคนเป็นตัวของตัวเอง
ครับน่าจะได้เป็นแสนเหมือนกันนะครับ
เราคงจะได้
dislike นะครับ
โอ้ยไม่ใช่พี่อุคุยกับพี่เจริญ
dislike แทน
ไม่ขนาดนั้นคือว่าเป็นตัวของตัวเองคืออย่างหนูอย่างเงี้ยหนูคิดว่าตัวเองเป็นคนแบบสดใสแล้วก็พูดมากอยู่แล้วก็เลย
อ๋อ
อืม
รู้สึกว่าเวลาหนูถ่ายรูปอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นภาพที่แบบสีค่อนข้างจะสดใสแล้วก็
อืม
รู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบ มันน่าจะแบบคนดูแล้วน่าจะรู้สึกว่ามันดูมีอะไร อย่างบางทีแบบหนูเครียดหรือว่าร้องไห้หรือเศร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูจะเป็นคนที่ระบายออกมาทางรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ่ายรูปบ้างโน่นนี่นั่นบ้างตาม feel นะตอนนั้น
อืมแต่งั้นก็เข้าใจเพราะว่าถ้าเกิดดาราพูดแบบเนี้ยเหมือนกับว่าน้องเขาไม่ตั้งใจจะเป็นเน็ตไอดอลหรอก
จริงค่ะ
ครับ
แต่ด้วยความน่ารักของเขาไงด้วยความน่ารักของเขาเออมัน
ก็ช่วยไม่ได้จริงๆก็ไม่ได้อยากเป็นอะนะคะแต่ว่ามันโหน่ารักก็เลยเป็นเองโดย
ถูก
หนูก็ไม่ได้น่ารักอะไรมากมายขนาดนั้น
อัตโนมัติ
ไม่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็หนูเป็นน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ด้วยไง
<laughs> ครับผม
ใช่ค่ะ
ทุกคน
อืม
ใช่ค่ะ
ก็ได้เจอได้เห็นได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ใช่
นี่ว่างๆว่างๆนี่ ถ้าเป็นไปได้นะถ้าเกิดวันเดี๋ยวก่อนถามอันนี้ต้องถามเลยตอนนี้แฟนเพจหนูนี่มีคนกดไลค์กี่คนแล้วเนี่ย
ครับ
ตอนนี้เหรอคะ
อืมอืมอืม
น่าจะ200,000เท่าไหร่แบบนี้นะคะ270,000ได้ถึงหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะ 60,000
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเศษไม่เป็นไรเศษไม่เป็นไร
วาย
200,000พอ
วายแค่นี้เอง
200,000พี่อุ๋ยบอกไปพี่อุ๋ยพูดพี่อุ๋ยพูด
ของพี่ไม่ถึง50,000เลย
ไม่จริงอ่ะพี่อุ๋ย
บ้า ไม่รู้เหมือนกันครับพี่ถ้าไม่ค่อยเล่นอะไรพวกนี้ครับ
ไม่ค่อยโซเชียลใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับใช่ครับเป็นคนไม่ค่อยมีสังคมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่อุ๋ยทำงาน
เข้ากับสังคมไม่ค่อยได้ไม่ใช่ครับผมเข้ากับสังคมไม่ค่อยได้
ไม่ใช่พี่อุ๋ยทำงานผมแก้ให้พี่อุ๋ยทำงาน
แหมแกแล้วสวยงามเนี่ยงานก็ไม่ค่อยมีครับนอนขอตัวนิ่งๆอยู่บ้านเอาใช่ น้องนาราครับเป็นอีกคนหนึ่งที่มีแฟนคลับเยอะมากครับอยากจะรู้ว่ามีเหตุการณ์น่ารักน่ารักอะไรที่แฟนคลับทำให้เราประทับใจมากไหมครับ
ค่ะ
เออใช่ใช่ใช่มีไหม
เหตุการณ์น่ารักน่ารักค่ะจริงๆแล้วยังแบบ มันก็มีเป็นเหมือนความรู้สึกมากกว่าค่ะพี่อุ๋ยพี่เจริญคือมันจะรู้สึกเหมือนแบบเวลาที่เราได้พบปะหรือว่าได้เจอกับเขาอะค่ะความรู้สึกครั้งแรกคือแบบเฮ้ยเราดีใจที่เขามาหาเราเขามานั่งรอเรานานๆคือเขาก็ต้องเสียตังค่ารถค่าโน่นค่านี่ค่านั่น
อืมจริง
คือจริงๆแล้วคือเอาง่ายๆคือเขาแทบจะไม่ได้อะไรเลยคืออย่างตัวหนูเองเนี่ยหนูก็เคยเป็นแฟนคลับของพี่แคนนี่มาเฟียเหมือนกันตอนนี้ก็เป็นอยู่แต่ว่าไม่ค่อยได้ไปตามงานพวกพี่ๆเขาหนูก็เลยแบบเข้าใจ
อื ม